สวัสดีครับ สวัสดีครับตอนเช้าครับเช้าวันเสาร์ครับพี่น้อง พาพี่น้องมาย่างเลาะ บรรยากาศตอนเช้าอยู่หน้าคอนโด ครับผม ครับผม เบิ่งบ่อปลาก่อนครับพี่น้องครับ ตอนเช้าครับ ปลาคาร์ฟครับ ตัวใหญ่ๆครับพี่น้องสวยๆงามๆครับผม บรรยากาศตอนเช้าครับพี่น้อง มื้อนี้น้ำลงครับผม น้ำลงเด้อพี่น้อง พุ่นครับ หม่องพี่น้องครับ หม่องเฮาหว่านปลาครับ ที่เราหว่านปลาครับผม โอ้ย นกพี่น้อง นกกระยางครับ ปลาบินไปแล้วครับผม บรรยากาศช่วงตอนเช้าครับ เอามาฝากพี่ฝากน้องเฮาคือเก่าครับผม 6 โมงหน่อยๆครับพี่น้องครับ ท้องฟ้ากะสลัวสลัวครับพี่น้องครับ ครึมๆจักหน่อยครับผม เป็นจั่งใดนะครับเพื่อนๆครับ ตื่นเช้ามานี่ปังๆบ่เนาะครับ สุขุสุขคนครับ เดี๋ยวผมถ่ายวิดีโอแล้ว ผมก็สิไปเยี่ยมบ้านเพื่อนเด้อพี่น้อง ก็ไปคอมเมนต์ครับ ตอนนี้อยู่ โบ๊ะเฮาคือเก่าครับ หม่องเฮาหว่านปลาครับพี่น้องครับ ครับผม บรรยากาศตอนเช้าครับ มาฝากพี่ฝากน้องเฮาคือเก่าครับ แต่มื้อนี้น้ำลงแฮงนะครับพี่น้องครับนี่ โอ้ ผู้ใดเอาหยังมาปล่อยเนาะ เนาะ นี่ครับผม มีฮอดหม้อครับ <laughs> เฮ้ย ไปเนาะเนาะ ผู้ใดมาปล่อยลอยอังคารแถวนี้บ่พี่น้องครับ มีฮอดหม้อครับผม แสดงว่ามีคนมาปล่อยอังคารนะครับเพิ่นนี่ อังคารลอยน้ำเพิ่นนี่ครับ มีหม้อ มีฝาปิดพร้อมพี่น้อง นี่ครับผม เอา น้ำก็ลงแฮงครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับ มาฝากพี่ฝากน้องเฮาครับผม เดี๋ยวครับ คอนโดที่หม่องเฮาอยู่ครับ หม่องเฮาอยู่เฮาเซาครับผม ตึกสูงๆนี่ครับพี่น้อง อยู่ประจำครับ อยู่นี่เลยครับ พักอยู่นี่เลยครับพี่น้องครับ แม่น้ำเจ้าพระยา ครับผม คลิปนี้ก็เพื่อนๆเข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นแรงใจให้ลุงมีแน่ครับผม คลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ พบกันคลิปต่อไปครับ มื้ออื่นวันอาทิตย์ครับผม